โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe หรือว่า Beat นั่นเองนะผมก็วันนี้เข้าในช่วงรีวิวของเหมือนเดิมนะผมก็วันนี้ผมมีหูฟังบลูทูธนะเป็น มีสองสีนะแต่ว่าเป็นแบบเดียวกันแต่ว่า2สีเนี่ยเป็นแบรนด์เดียวกันตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพดีจริงนะผมสำหรับตัวนี้นะก็เดี๋ยวไปดูตัวเลยนะว่ามันเป็นตัวยังไงสำหรับบลูทูธ2ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผมจะมีอยู่2สีนะผมเป็นสีขาวตัวนี้นะแล้วก็สีดำเป็นตัวนี้นะผมนี่นะ สองสีนะผมโอเค ก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ของอะไรวะ Borofone นะตัวนี้เป็นของ Borofone บางคนอาจจะได้ยินแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะ ไม่เคยได้ยินชื่อแต่ว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแล้วนะโอเคเดี๋ยว มาแกะตัวสีดำดีกว่านะตัวนี้เป็นของแท้ของ Borofone นะตัวนี้นะ ตัวที่แบรนด์ที่ลองมาจากของแบรนด์โฮโคนะถ้าใครรู้จักแบรนด์โฮโคนะผมก็ โอเคตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวว่าผมใช้อยู่นะตัวนี้นะโอเค ตัวนี้เป็น Borofone นะตัวนี้จะมีถ้าเป็นของแท้จะเป็นมีสติกเกอร์ตรงนี้นะแล้วก็จะเป็น ขูดบาร์โค้ดตรงนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดแล้วก็ตรงนี้จะขูดเลขแล้วก็เช็ค IMEI ของกล่องได้นะผมตัวนี้นะฮะ โอเคนะผมระยะทาง ระยะห่างจากตัวบลูทูธนะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมเอาให้ดูตัวหนึ่งนะตัวนี้ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะตัวนี้นะใช้ไฟอยู่ที่5โวลต์แค่นั้นเองนะผมโอเคนะผมเป็น wireless 4.2นะตัวนี้นะถ้าตัวนี้มันบอกว่าถ้าฟังเพลงอ่ะถ้าฟังเพลงในระยะยาวที่เราไม่ปิดตัวบลูทูธเลยนะก็ใช้งานได้ประมาณ4ชั่วโมงเต็มๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะผมบอกเลยว่า4ชั่วโมงเต็มๆแต่ว่าที่ผมใช้จริงๆอ่ะประมาณก็4ประมาณ4เกือบ4ชั่วโมงได้แต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้ฟังแบบเพลงยาวอย่างเงี้ย เราฟังได้ทั้งวันแน่นอนก็คือเราฟังเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงเงี้ยอย่างที่เราซื้อไปรับสายขับรถธรรมดานะเราสามารถซื้อตัวนี้ได้ไปเลยซื้อตัวนี้ได้เลยนะว่ามันแค่รับสายแป๊บเดียวมันก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคุณคิดดูว่าคุณรับสายกี่คนในภายใน1วันนะผมก็ถ้าคุณใช้แบบคุยตั้งแต่6โมงเช้ายัน6โมงเย็นเงี้ยมันก็ไม่ไหวแต่ว่าถ้าคุณแบบคุยแบบ 2-3 นาทีวาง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 เงี้ยมันได้ทั้งวันแน่นอนสำหรับตัวนี้นะฮะได้ทั้งวันแน่นอนนะถ้าคุณแบบคุยแบบเป็นระยะห่างนะไม่แบบคุยรวดเดียวนะ4ชั่วโมงนะตัวนี้นะฮะ โอเคก็จิก2ตัวนี้ความถี่อยู่ที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะตัวนี้นะแบตอยู่ที่ 1.5 ชั่วโมงนะตัวนี้นะชาร์จแบตระยะเวลาในการชาร์จแบตของตัวนี้นะผมของตัวนี้นะ ชาร์จอยู่ที่ 1.5 ชั่วโมงนะผมตัวนี้นะน้ำหนักอยู่ที่7 กรัมแค่นั้นเองนะผมก็ตัวนี้นะถือว่าสุดยอดเลยสำหรับตัวนี้นะผม ว้าว ตัวนี้รับสายได้นะผม แบตเตอรี่อยู่ที่7มิลลิแอมป์นะตัวนี้ถือว่าไม่น้อยเลยนะสำหรับเป็นบลูทูธตัวเล็กนิดเดียวนะผมถือว่าไม่น้อยเลยเดียวนะแบบมันไม่เหมือนแบบโทรศัพท์ที่แบบเป็น 2-3 หมื่นนะตัวนี้อยู่แค่70มิลลิแอมป์แค่นั้นเนาะเพราะว่ามันทำให้แบบน้ำหนักมันเบาด้วยนะโอเคเดี๋ยวดูด้านในกันนะว่าด้านในมันจะ เป็นตัวยังไงหรือว่ามันจะสวยขนาดไหนนะสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวแกะพร้อมกันเลยนะผมโอเคผมแกะตัวสีดำนะผมแกะตัวสีดำแล้วกันนะผมโอเค ผมนี่แกะเลยไม่เคยแกะมาก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะ อันนี้เป็นวันที่ผลิตนะผมอันนี้เป็นวันที่ผลิตเขานะอยู่ที่ วันที่6เดือน12ปี2019นะผมโอเคถือว่าเพิ่งผลิตเพราะว่าปีนี้2020ใช่ตัวนี้เพิ่งผลิตนะผมนะปะ ตัวนี้เพิ่งผลิตนะผมโอเค ยืนยันการผลิตนะตัวนี้ว้าวแกะผิดทางเว้ย โอเคไม่เป็นไรนะตัวนี้ออกมาแล้วโอเค แกะมาเจอตัวนี้จะเป็นคู่มือนะก็คู่มือเราไม่ได้ใช้นะแล้วก็เอาไว้ก่อนละกันนะผมส่วนมาดูตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มานะตัวนี้อุปกรณ์ที่เขาให้มาเป็น สายชาร์จตัวหนึ่งแล้วก็เป็นที่คล้องหูตัวหนึ่งที่คล้องด้านหลังเนี้ย ใส่แล้วก็คล้องนะตัวนี้นะนี่ดำๆนี้นะผมโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมโอเคเราไม่สนใจตรงนี้เรามาดูตัวหูฟังดีกว่านะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้ผมใช้อยู่นะแต่ว่าการันตีได้เลยว่าตัวนี้ใช้นานแน่นอนนะผมตัวนี้ โอเคนะเนื้อก็จะเป็นแบบเงาๆหน่อยหนึ่งนะตรงนี้นะเห็นปะเนื้อก็จะแบบ โบโลโฟนนะก็เนื้อเป็นเงาๆตรงที่กดนะผมโอเคด้านข้างจะเป็นเงาๆนะผมดูด้านข้างนะผม ด้านนี้ด้านดูด้านนี้ด้านนี้ สวยใช่ไหมครับผมตัวนี้นะ การใช้งานมันก็ใช้วิธีเปิดตรงนี้นะเปิดปุ๊บเขาจะมีไฟขึ้นอย่างนี้นะถ้าเปิดแล้วนะนี่นะเห็นปะ จะไฟปุ๊บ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 พอเราเชื่อมปั๊บใช่ไหมเราเชื่อมเสร็จเราก็ใช้งานได้เลยสำหรับตัวนี้นะก็น้ำหนักมันก็ไม่หนักมากพอดีอ่ะ พอดีนะผมไม่หนักมากนะผมก็ใส่มันก็สบายหูดีนะ โอเคผมลองใส่ดูเลยกันนะผมลองใส่ดูเลยกัน โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็เสียงตัวนี้แบบว่ามันชัดมากสำหรับตัวนี้นะมันชัดมากเลยนะนี่นะผมก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะฟังข้างเดียวขับรถไปชิวๆนะตัวนี้นะขับรถไปชิวๆเลยนะผม โอเคนะผมสำหรับตัวนี้นะก็ รีวิวก็ง่ายๆประมาณนี้นะผมสำหรับตัวนี้นะก็เดี๋ยว เสียงอย่างเงี้ยเสียงการใช้งานอะไรเงี้ยผมรับประกันได้เลยว่าตัวนี้ผมใช้อยู่นะเพราะว่าผมมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นรถมาด้วยนะสำหรับตัวนี้นะก็โอเคนะสำหรับตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าตัวนี้ผมใช้อยู่แล้วกันนะครับผมโอเคก็การันตีให้เลยตัวนี้ใช้งานได้ดีแน่นอนโบโลโฟนนะ เป็นแบรนด์ที่ลองมาจากเป็นแบรนด์โฮโคลองจากแบรนด์โฮโคสำหรับตัวนี้นะโอเคนะผมก็วันนี้มีประมาณนี้นะผมในการรีวิวของโบโลโฟนนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมโอเคไปแล้วผมเจอกันคลิปหน้า go